สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเนาะแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ Hello everybody, welcome to Tukta 101 Channel นะคะมื้อนี้ Tukta ก็มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ Tukta สิมานำเสนอเรื่องหยังกลับมาฟังนำกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ Tukta ก็สิมาต่อจากคลิปที่ว่าขอเลิกกับสามีเนาะค่ะเนาะอันนี้ Tukta ขอเลิกกับสามีอีหลีเด้อค่ะ ขอเลิกตั้งแต่ที่บ่ทันมีลูกนำกันเลยเด้อค่ะตั้งแต่ Tukta ย้ายมาอยู่ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะคลิปที่แล้ว Tukta ก็เว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่ามาเว้าต่ออีกเพราะว่าคลิปที่แล้วอาจสิบ่เคลียร์ปานใดเนาะค่ะเนาะ Tukta น่ะขอเลิกกับสามีแต่บ่ขอกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคืออยากรู้ว่าเป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะกรณีอิหยังคือขอเลิกกับสามีเนาะค่ะเนาะมันก็มีหลายๆกรณีเนาะค่ะเนาะเอากรณีแรกๆก่อนเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็โชว์ไปแล้วเนาะในคลิปนั้นเนาะเดี๋ยว Tukta ก็สิโชว์อีกหลังท้ายคลิปว่าเป็นหยังคือขอเลิกกับสามีเนาะค่ะเนาะด้วยเหตุอิหยังก็ด้วยเหตุมีหลายอย่างหลายแนว Tukta สิเอามาเว้าเอามาแชร์กับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะค่ะเนาะก็ในเรื่องที่แบบว่ามีหลายอย่างหลายแนว Tukta ก็บ่ทันอยากเว้าตอนนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็ย้านพ่อแม่พี่น้องซีเรียสนำอิหยังหลายแต่ว่า Tukta ก็อยากเอามาเว้าเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะเรื่องอันดับแรกก็คือเรื่องภายในครอบครัวนี่แหละค่ะเรื่องภายในครอบครัวมีหลายอย่างหลายแนวเดี๋ยว Tukta ก็สิเว้าให้ฟังเนาะว่าคือกล้าขอเลิกกับสามีอันนี้ก็หัวข้อในคลิปนี้ก็สิบอกว่าคือกล้าขอเลิกกับสามีบ่ย้านสามีตีติว่าซั่นคือกล้าทะเลาะกับสามีบ่ย้านสามีตีบ่ย้านสามีฆ่าติค่ะเนาะค่ะเนาะอันนี้คือประเด็นไม่กลัวสามีตีเหรอที่กล้าเถียงกล้าด่าสามีเนาะอันนี้ Tukta ก็สิมาเว้าแทนหญิงไทยหลายๆคนที่มาอยู่เมืองนอกก็อาจสิบางท่านเพิ่นอาจสิบ่อยากให้เฮาเว้าเป็นตัวแทนเนาะเอาเป็นว่าความคิดเจ้าของแล้วกันเนาะมาโชว์ความรู้สึกความคิดของเจ้าของเนาะค่ะเนาะว่าเวลาฮ้ายให้สามีกับเฮาไปขอข้อต่อรองกับเขาเนี่ยเป็นหยังบ่ย้านเขาตีเขาฆ่าเขาด่าบ่บ่ย้านบอกตรงเลยค่ะบ่ย้านเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็อันนี้คือแบบสำหรับตัว Tukta เองเด้อค่ะสำหรับหญิงไทยคนอื่น Tukta ก็บ่รู้สำหรับตัว Tukta นะบ่ย้านบ่กลัวค่ะแล้วฉันขอเลิกเธอฉันขอเลิกแล้วฉันขอหนีจากบ้านหลังนี้นำฉันบ่อยู่กับเธอถ้าเธอแบบว่าบ่ให้ฉันสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่แบบว่าเราเคยชินอยู่กับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะมันก็มีหลายแบบบ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าการเว้าหรือว่าประเพณีของเราแบบว่าอัน culture เนาะ culture มัน different เนาะอเมริกา culture ก็ different กับ culture ไทยเนาะถ้าเธอบ่ให้ฉันเฮ็ดสิ่งนี้ถ้าเธอบ่ให้ฉันกินสิ่งนี้เลิกกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า Tukta ขอเลิกขอเลิกบ่อยอีหลีขอเลิกเพราะหยังเพราะว่าเราเบื่อเรารำคาญเนาะถ้ารับบ่ได้สิแต่งกันเฮ็ดหยังประมาณนี้แล้ว Tukta ก็บ่แม่นคนที่สิแบบว่า แบบมานิดๆหน่อยๆมานั่นมานี่เนาะคือแบบถ้าอันใดที่บ่หนักหนาสาหัสอีหลี Tukta ก็สิบ่ขอเลิกสามีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะเดี๋ยว Tukta ก็เลยสิมาเว้าฟังว่าบ่ย้านเขาตีบ่เข้าในเรื่องเลยแล้วกันเนาะ ที่ Tukta บ่ย้านเขาตีเนี่ย เพราะว่าอยู่ในนี่กฎหมายเมืองนอกเนาะค่ะเนาะTukta ก็บ่รู้ว่ากฎหมายไทยนี่เป็นหยังเนาะ <laughs> แต่กฎหมายเมืองนอกน่ะ แม้แต่คำด่าเนาะค่ะเนาะ If you hurt someone or somebody feeling นั่นล่ะค่ะ เขาก็สามารถฟ้องศาลขึ้นศาลได้เนาะค่ะเนาะอยู่นี่เนาะ เราก็ ถ้าคิดเบิ่งขนาดแค่คำเว้าสิมาด่ามาหยังกัน มันก็หนักหนาสาหัสแล้วกฎหมายอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะเนาะTukta ก็เลยมาคิด กับเมืองไทยเนาะ ว่าเป็นหยัง ข้อ เป็นหยังสามีภรรยาเป็นหยังสามีถึงตีภรรยารุนแรง Tukta เข้าไปเบิ่งคลิปเข้าไปเบิ่งข่าวบางข่าวเนาะTukta ถึงกับ <laughs> ไห้เนาะคือแบบ เป็นหยังน่ะเป็นหยัง เนาะเราเว้าถึงกฎหมายไทยบ่ได้เนาะว่า คือบ่ปกป้องสตรีไทยเราแหน่อิหยังซี้เนาะTukta ก็เลยมาเบิ่ง มาเห็นอยู่เมืองนอกเนาะ แม่ Tukta ก็นี่ล่ะหลักๆเลยแม่ Tukta ถามว่าโอ๊ยอีหล่าอีหล่าอย่าไปด่าเขาอย่าไปร้ายไปนั่นให้เขา เขาสิตีเขาสิฆ่าเอาเดะอีหล่าบ่ย้านบ่ว่าซั้นข้อยก็บอกแม่ข้อยเลยว่าข้อยบ่ย้านอีแม่ข้อยสิย้านเฮ็ดหยังเนาะข้อยบ่ได้อยู่เมืองไทยเดะ บ่แม่นว่าพอแต่เว้าอิหยังปุ๊บๆปั๊บๆเมียเว้าหยังบ่ถูกใจก็สิมาตีมาฆ่ามาตบมาตีข้อยบ่ได้อยู่เมืองไทยอีแม่ข้อยบ่ย้านดอก Tukta บอกอีแม่แบบนี้เลยอีแม่ก็มันแม่นอีหลีบ่ลูกว่าซั้นแม่นอีแม่อยู่นี่นะแม้แต่เจ้าเว้าให้เครียดเจ้าก็สามารถโทรไปบอกเขาโทรไปบอก government โทรไปบอกเขาได้เขาก็มาเลย เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นความ อันนี้ก็คือเอามาแชร์ประสบการณ์เด้อค่ะบ่ได้ด่าให้ผู้ชายไทยเด้อค่ะเด้อแล้วก็บ่ได้ด่าให้กฎหมายอยู่เมืองไทยเด้อว่าจั่งซั้นจั่งซี้คือเอามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาเปรียบเทียบเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบอยู่นี่เนาะ อีแม่ก็ว่าโอ๊ยอีหล่าเขาสิฆ่าเขาสิตีเอาเด้ว่าซั้นโอ๊ยอีแม่จั่งแม่นข้อยบ่ย้านซะให้มาฆ่าข้อยโลดข้อยแฮ่งอยากให้มาตีข้อยอยู่เมืองนอกนี่เนาะค่ะเนาะ เมืองนอกนี่แค่ด่าก็บ่ได้ถ้าเขามาตีเรานี่โอ๊ยพ่อแม่พี่น้อง การงานเขาก็สูญเสียเดะการงานนี่สูญเสียเสียอนาคตเลยถ้าอยู่เมืองนอกนะถ้ามาตีผู้หญิงนี่นะถ้าโดยเฉพาะมาตีภรรยาหรืออิหยังก็ช่างมาตีกันเนี่ยเสียพ่อแม่พี่น้องเสียหลายบ่แม่นอยู่บ้านเราเดะอยู่บ้านเรา โอ้ยเว้าถึงบ่ได้เนาะอยู่บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้อง ฆ่ากันมาเรื่องทึ่งทืดผัวฆ่าเมียผัวตีเมียข้าวโอ้ยข่อยเศร้าสลดใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้ข่อยก็ซอยหยังบ่ได้เนาะ บัดทีนี้ <laughs> ข่อยก็พยายามแบบบางครั้งว่าให้เขาสูนให้ข่อยให้มาตีข่อยอยู่บางครั้งข่อยสูนข่อยอยากเลิกกับสามีเนาะบางครั้งข่อยอยากเลิก บางคนก็ว่าเอายายนี่มีแต่ข่อยเข้าไปเบิ่งว่าสามีไล่หนีสามีไล่ฆ่าสามีขอเลิกแต่บ่แม่น Tukta ค่ะแต่บ่แม่นอันนี้บ่ได้มาเว้าว่าให้เจ้าของเฮ้ยจะแม่นเพิ่นคักเนาะบางคนสิเข้ามาก็สิว่าเฮ้ยจะแม่นเพิ่นคักเนาะบ่แม่นค่ะบ่แม่นบ่ได้คักเพียงแต่ว่าเฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็มีความมั่นใจในโตเฮาเองเนาะค่ะเนาะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดแล้วเฮาบ่ได้แบบ อิหยังล่ะ คือเฮาก็บ่ได้จบมาสูงเฮาบ่ได้เก็บจบมาหยังแต่ว่าเขาเอิ้นว่ามนุษย์สัมพันธ์เนาะคือการเป็นค่าของคนน่ะค่าของมนุษย์ค่าของผู้หญิงเนาะเราก็ต้องปกป้องในสิทธิของเราก็คือเราจะต้อง stand for myself for yourself เนาะ เนาะค่ะเนาะก็ต้องสู้เนาะ จนว่าสามีข่อยเงิดหลายเนาะค่ะแบบ Tukta บอกเลยว่าขอเลิกเนาะอันนี้อย่าว่า Tukta ดราม่าเด้อค่ะเด้อสำหรับคนอื่นที่แบบ Tukta บ่ได้เอ่ยถึงผู้ใดที่ว่าถูกสามีไล่ออกจากบ้านหรือว่าสามีเลิกเด้อ Tukta บ่ยอมให้เขาขอเลิกดอกค่ะข่อยเลิกเขาก่อน <laughs> ค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าแบบมันก็ซีเรียสนำแต่ว่า Tukta พยายามเว้าบ่ให้มันเป็นเรื่องซีเรียสปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็บ่อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาฟังแต่เรื่องซีเรียสเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนบ่อยากฟังเรื่องซีเรียสหยังก็ไปฟังก็กลับไปย้อนเบิ่งคลิป Tukta ได้เลยค่ะก็มีคลิปสนุกสนานกับลูกกับเต้าคลิปนั้นคลิปนี้มีหลายคลิปให้ชมเด้อค่ะเนาะโอ้ยนกเอ้ยนกเจ้าสิมาขี่ใส่หัวข่อยก็ขี่ใส่รถ ขี่ใส่รถข่อยก็ขี่พอแฮงแล้วล่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เอาเป็นว่าจั่งซี้เนาะอยู่บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องตีกันตบกันเนาะ500 1,000 ส่ำนั้นโอ้ยก็ส่ำพอคนมันตีกันฆ่ากันหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม้แต่คำเว้าเจ้าก็ต้องระวังเนาะ ใช้คำรุนแรงก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ Tukta ก็เลยมักกฎหมายเมืองนอกเนาะค่ะเนาะอันนี้ Tukta ก็บ่ได้เอามาเว้ายกย่องประเทศอื่นหรือประเทศยุโรปอยู่ทางยุโรปเด้อค่ะเด้อทางเมืองไทยเฮาก็ดีแต่ถ้าเกิดว่า กฎหมายเขาแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์กว่านี้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะแบบว่าอยู่เนี่ย Tukta นับถือคือแบบในขณะที่ Tukta มาอยู่อเมริกาเนี่ย Tukta รักบอกตรงว่า Tukta ฮักประเพณีฮักวัฒนธรรมของอเมริกาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าฮักบ้านเฮาก็ฮักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องความเป็นอยู่หรือการเป็นอยู่วิถีชีวิตการคมนาคมหรือว่าอิหยังอะทุกสิ่งทุกอย่าง Tukta มักอเมริกาเด้อค่ะเด้อมีความปลอดภัยสูงเนาะค่ะเนาะเราบ่ต้องบ่เคยคิดบ่เคยย้านบ่เคยหยังเลยว่าผัวสิมาตีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่เคยคิดบ่เคยย้านว่าผัวสิมาตี เพราะว่ากฎหมายอยู่นี่มันรุนแรงเนาะค่ะเนาะหมายถึงว่ามันศักดิ์สิทธิ์เว้าง่ายๆเดี๋ยว Tukta ก็สิตอนสุดท้าย Tukta ก็เฉลยอีกว่า ขอเลิกกับสามีเพราะเหตุหยังเนาะค่ะเนาะเอาอีกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ชอบปลาแดกอีกโอ้ยข่อยมักหลายปลาแดกพ่อพี่น้องเนี่ย บอกสามีถ้าผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็สิเห็นเนาะบอกสามีเลยว่า ถ้าเจ้าบ่ยอมให้ข่อยกินปลาแดกอยู่ในบ้าน หรือว่าเฮ็ดกับข้าวใส่ปลาแดกอยู่ในบ้าน เลิกกันค่ะ เลิกกัน บอกสามีเลยว่าเลิกปลาแดกนี่คือของมักข่อยเนาะค่ะเนาะของมักข่อยของแซ่บข่อยปาดอีโทข่อยกินมาแต่เล็กแต่น้อย แม่ข่อยบอกให้กินนี่แซ่บเป็นตาหน่ายพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ข่อยก็สิโชว์ปลาแดกอีกเนาะโอ้ยเบิ่งในอันนี้มันเอาออกบ่ได้เขาปิดดีดีพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ หอม หอมห่วยๆปลาแดกโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเว้าแล้วจักหน่อยข่อยก็สิไปตำมันบักถั่วเขียวกินเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ Tukta ก็มาขอแชร์ประสบการณ์เรื่องการว่าเป็นหยังสามีภรรยากับการตีฆ่ากันอยู่เมืองนอกนี่บ่ค่อยมีข่าวเนาะค่ะเนาะเพราะหยังเพราะว่ากฎหมายเขารุนแรง แต่ว่าอยู่บ้านเฮานั่นฆ่ากัน500 1,000ก็ย้อนแม่นคนมันฆ่ากันแม่นบ่แม่นบ่พ่อพี่น้องเครียดให้ไผสูนให้ไผก็ไปตีไปฆ่ากัน โอ้ยอยู่บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะโอ้ยเครียดให้กัน หรือว่าเว้าหยังบ่ถืกกันเนี่ยก็นั่นล่ะค่ะ ขึ้นศาลขึ้นหยังเอาบ่ได้มาใส่คำรุนแรงบ่ได้มาดูถูกดูหยามกันเนาะค่ะเนาะครับลูกครับโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า Tukta ก็สิมาเว้าต่อเด้อค่ะ ว่าเป็นหยังจังขอเลิกกับสามีเราเป็นหยังบ่ย้านผัวตีผัวฆ่าบ่โอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตามรับชมคลิปในคลิปต่อไปจังได Tukta ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta ทำคลิปต่อไปได้เด้อค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย See you guys next video. Bye bye.
Hi. Hi hi.